สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Social so Zap นะครับอยู่กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
นะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงอากาศหนาวฤดูหนาวพัดผ่านเข้ามากระทบผิวกายของเราอย่างมีความสุขอาจารย์ชอบฤดูไหนครับ
ชอบฤดูหนาว
อ๋อฮะ
ใช่
มีอะไรข้อดีของฤดูหนาว
พี่เป็นคนทนอากาศร้อนไม่ได้ แต่ทนหนาวได้
อ๋อ ฮะ
จะเล่าให้ฟังว่าพี่เป็นคนทนหนาวเก่งถึงขนาดเข้าบ้านคนไม่ได้อะ
เข้าบ้านคนไม่ได้
ตอนพี่อยู่ที่ซานฟรานซิสโก
ครับ
<coughs> ก็มีเพื่อน
ครับ
ที่เรียนอยู่ด้วยกันที่มหาวิทยาลัย
อืม
เป็นคนไทยนะ
ครับ
เขาเช่าบ้านอยู่ basement คือห้องใต้ดินเนี่ย
อืม
ของตาแก่ยายแก่คู่หนึ่ง
ครับ
พี่ก็ไปเยี่ยมเขา นะคะ ความที่เป็นคนทนหนาวได้แล้วก็ไม่ชอบใส่เสื้อหนาวเพราะเสื้อหนาวสีมันอึมทึม
อืม ครับ
อยากจะใส่สีสว่างสดใสก็ไม่ใส่เสื้อหนาวไป
อ๋อ ฮะๆ
พอไปกดออดปั๊บ
อืม
ยายแก่ออกมารับไม่ให้เข้าบ้าน
เนื่องจาก
อากาศหนาวอย่างนี้ไม่ใส่เสื้อหนาวจะไม่ให้เข้านะไปไปไปกลับไปเลยแล้วอีก7 วันห้ามมาเด็ดขาดแล้วมารอบหน้าต้องใส่เสื้อหนาวมางั้นฉันไม่ให้เข้าบ้าน
อ๋อก็ไม่เข้าบ้านเลย
เขากลัวเราเป็นหวัดแล้วจะหวัดไปติดเขา
อ๋อ
เขาถือว่าอากาศแบบนั้นเนี่ยสมควรจะต้องใส่เสื้อหนาว
อืม แต่เรา
แต่เราไม่ใส่เพราะเราอยากสวยงามแล้วเราเป็นคนทนอากาศหนาวได
แต่ตัวเราชอบอากาศหนาวงี้เนาะ อืมสีสันสดใส ครั้บอืม
เซนเรื่องอากาศร้อนเร็วกว่าใคร
อืม
คือถ้าเกิดใครมาขยับพี่ขึ้น23นี่นะ
อือฮึเอาแล้ว
พี่จะรู้แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพี่จะมีเรื่องทะเลาะกับเด็กนักเรียนอยู่เสมอ
ครับ
มีเด็กบางคนเขาเป็นคนขี้หนาว
อืม
ในห้องเรียนเนี่ยมีแอร์2
ครับ
ตัวสมมตินะเขาก็ไปแอบปิดสักตัวหนึ่ง
อืมอะฮะ อาๆๆ
เหลือตัวเดียว
ครับ
หรือบางทีถ้ามีตัวเดียวเขาไปปรับอุณหภูมิขึ้น
ครับ เออ
25เราก็ร้อนสิเราก็รู้สึก
อะฮะ
เราก็บอกนี่ใครไปปรับแอร์เนี่ย
อืม
ถ้าใครเป็นคนขี้หนาวกรุณานะคะมารอบหน้าเอาแจ็คเก็ตมาใส่เรียนด้วย
อืม
คนหนาวใส่แจ็คเก็ตเรียนได้แต่คนร้อนแก้ผ้าสอนไม่ได้นะคะ
<laughs> เป็นนักศึกษาคงรีบเอาเสื้อมาใส่ดีกว่าเนาะ
ไม่พี่ก็ต้องบอกเขาอย่างเงี้ย
<laughs>
คือเราไม่สามารถที่จะถอดเสื้อผ้าสอน
ฮะ อืม
แต่เขาใส่แจ็คเก็ตได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนขี้หนาวก็แจ็คเก็ตมาสิ
ครับ สบายๆจะได้ไปอยู่พอดี
จะมาปรับอุณหภูมิเราเพื่ออะไรกันนะนอกจากนั้นสมัยก่อนเป็นการปิ้งแผ่นใสใช่ไหมครับ
ฮะ ปิ้งแผ่นใสปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงี้
พี่บอกว่าคุณนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่อยู่ข้างหลังห้องเนี่ยคุณ
ครับ
ไม่ร้อนคุณมานั่งอยู่หน้า overhead projector แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีไฟออกมามัน่ร้อน
ใช อืม
โอ้โหนี่พี่จะทะเลาะกับเด็กไอ้พวกแอบ ไอ้พวกขี้หนาวและแอบไปปรับแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์ตัวหนึ่งบ้างปรับแอร์ขึ้น25บ้างเอาไม่ได้เลย
แอบปิดแอร์ <laughs>
พี่จะรู้สึกทันทีเลย
<laughs> นอกจากการดูแลแล้วเนี่ย หน้าหนาวๆแบบนี้อาหารการกินนะอาจารย์โจ๊กก็ดีเนาะ โจ๊กร้อนๆนี่เนาะ
โจ๊กเนี่ยนะนอกจากจะดีเรื่องร้อนๆแล้วเนี่ยนะคะยังย่อยง่ายนะคะเนี่ย
อืม อืม ฮะ
อันนี้เนี่ยนะคะ <coughs> เป็นรสไก่ฉีกของจิตรลดาซื้อได้ที่
ครับ นี่
Golden Place
อืมนี่เลยนะ
นะ
นี่คือ หลายคนบอกว่าต้องไปใส่น้ำร้อน
ไม่ต้อง
นี่
เอาใส่ถ้วยแล้วอุ่นให้ร้อนพอ
คือสะดวกสบายง่ายเลย
ใช่ แต่ถ้าไม่อยากกินร้อนเนี่ยแกะกินได้เลยเพราะมัน
อ๋อ
ready to eat
ก็คือแบบนี้แล้วก็คือมีนี่เขามี ทางวิธีเปิดกล่องอยู่ใต้ฝานี่แล้วก็คือเปิดแล้วก็เนี่ยครับใช่ไหม
ใช่นี่ไง ทานได้เลย
ทานได้เลยนี่ไงอาจารย์เปิดปุ๊บแล้วก็ฉีกออกนี่ได้เลย นี่ถือว่าสะดวกมากนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปเทน้ำร้อนใส่อะไรต่างๆนานาอะไรอย่างงี้
เนี่ยยุคนี้ยุคแห่งความสะดวก
อืมนะฮะ
คนเราต้องการความสะดวกชีวิตไม่อยากจะยุ่งยาก
ใช่อาจจะใส่ไข่สักหน่อยก็ดีเลยนะ <laughs> เอาล่ะนะฮะก็ดูกันได้นะที่ Golden Place นะครับมาถึงตัวอักษรที่เราต่อเนื่องกันยังไม่ถึงฮอนกฮูกเลยนะฮะเกือบปี
For fun For fun
<laughs> พอสำเภาแล้วฮะตอนนี้ ภูมิใจในตัวคุณนี่
เปิดเพลงนี้ดีไหม
เพลงอะไรฮะมีเพลงแล้วครับ
บ้านเกิดเมืองนอน
อ๋อ
ภูมิใจในความเป็นประเทศไทยได้หรือเปล่า
อืม
เอาเรื่องมาหนึ่งเวอร์ชันจะได้ให้เขาเปิด จะเอาร็อก หรือจะเอาแจ๊สหรือจะเอาเปียโน ฮะ หรือจะเอาป๊อปร็อก
เดี๋ยวเอาเปียโนฟังสบายๆเดี๋ยวครับ
เปียโนนะ
ฮะ
ซึ่ง
ซึ่ง
นักร้องเสียงหวานมาก
อืม
ไปดูเขาเล่นเป็นนางนาคไหม
ใครนะ
เขาเล่นละครเวทีเรื่องนางนาคพระโขนง
อ๋อไปดูเรื่องนี้ละครเวที
โอ้โห เสียงเขาสุดยอดเลยนี่เปียโนเป็นเสียงเขา
ใช่ อ๋อ
ดี้ นิติพงศ์
อ๋อพี่ดี้อืม
เป็นผู้อำนวยการผลิต นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเว้นเวลาตอนหลังไว้นะประมาณสัก
ฮะ
2-3 นาทีให้ฟังเวอร์ชันนี้เลยนะ
ได้ฮะ เดี๋ยวจะได้ฟังกันอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วบอกได้เลยว่าเราควรจะภูมิใจ
ครับ อืม
นี่นายกรัฐมนตรีไปกระบี่นะคะ
ใช่ช่วงที่ผ่านมาเนาะถ้าใครจำได้
โอ้โหนายกรัฐมนตรี ร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ทำไมฮะ
ยังจำเนื้อไม่ได้ต้องดูโพย
<laughs> ท่านนายกทำงานเยอะไม่ค่อยได้ฟัง
คุณอนุทินเป็นคนถือโพยกิตติมศักดิ์ เปิดโทรศัพท์แล้วก็ร้องนะคะ แต่จริงๆเพลงนี้นะพี่ขอแนะนำนะคะ
ครับ
ถ้าใคร มีโอกาสฝึกร้องไว้ครับ
อืม
ฝึกร้องไว้
ครับ
นะครับเพราะว่าเนื้อทุกประโยคมีคุณค่ามาก
อืม
มีคุณค่ามาก
อืมนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้มาขยายความกันต่อ
นะคะ เราเคยยิ่งใหญ่
อืม
เราต่อสู้เรามีเอกราชนะคะเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อืม ฮะ อืม
เราต้องภูมิใจในความเป็นโอ้โหทั้งหมดเนี่ยนั่นแหละ
ครับ
<coughs> พอสำเภาเลย
เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรากลับมากันต่อเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่เดียวก่อนนะครับ
นะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น กองนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทย นั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
New
Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
นะฮะก็ปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้บทเพลงเพราะๆครับอาจารย์ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแหม
คือจริงๆแล้วพี่อยากจะขอพูด4เพลงนี้นะ
ฮึก อยู่ในใจเลยครับ
4 เวอร์ชันนี้นะ
ครับ
เวอร์ชันที่1เนี่ยที่ออกมาเป็นร็อกเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คนเขียนสคริปต์เก่งมาก
อืม
เพราะให้ตัวเอกเนี่ย
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็เพลงเนี่ยร้องแล้วคนก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ครับ
สะท้อนอะไรรู้ไหมคะ สะท้อนว่าประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างไรเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะแล่นผ่านเรื่องของการพัฒนาสะพานถนนหนทาง
อ๋อ
นะคะ
ครับ
แล้วไปจบตรงไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะ
ไปกินข้าวกับพ่อแม่ในชนบทคือการไม่ลืมราก
คือสอดคือแทรกอยู่ในนั้นเลยคือข้อคิดแทรกอยู่ในนั้นน่ะ
คือ ถ้าเราดูจากภาพทั้งหมดเนี่ย
คือพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
การที่เขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยสะท้อนเห็นถึงความเจริญการพัฒนาของประเทศไทยแต่จะเจริญแค่ไหนก็ตามไม่ลืมรากค่ะ
อืม ข้ามไป อ
กลับไปืกินข้าวกับพ่อแม่
ม ครับ
นั่งกินกันแบบธรรมดาไม่ได้หรูหราอะไรต่างๆนี่คือเวอร์ชันที่ 1 นะคะ
อืม อืม อืมครับ ครับ
ทีนี้พอเวอร์ชันที่2ออกมา
ครับ อืม
นะคะเป็นแจ๊ส
ครับ อาเป็นแจ๊ส
เมืองไทยนี้สนุกหนักหนา
อืม
เพราะว่าลีลาของแจ๊สเนี่ยมันเป็นลีลาของความสนุกสนาน
ครับ อืมใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันแจ๊ส
ครับ อืม
มันทำเราเห็นว่าประเทศไทยสนุกสนุกขนาดไหนรู้ไหม
เป็นไงครับ
สนุกขนาดที่ว่าคอมมิวนิสต์เอาประเทศไทยไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อไหร่ความสนุกที่คนไทยรักหนักหนาจะหายไปทันที
อืม อืม
งานวงงานวัดจะหายไปหมดงานสงกรานต์จะหายไปหมด
อ๋อหายไปหมดเลย อาใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แจ๊สสะท้อนถึงประเทศไทยเป็นเมืองแห่งความสนุกสนาน
อืม
นะครับ
คือที่เราสนุกได้ทุกวันนี้คือเราไม่ได้ถูกยึดไปอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์เนาะ
ใช่
อา
ทีนี้พอมาเป็นพ็อป
ครับ
นะคะ
อืม
โอ้โหนักร้องพ็อปแต่ละคนแต่ละคนสะท้อนอะไรรู้ไหม
ครับ
พลังค่ะ
อา
นรินทร์เนี่ยฟังเสียงน
โอ้โฮฟัง
รินทร์ไหม นะคะ
ชอบ
ยากเข็นโอ้โหมันยากจริงๆ
<chuckles> อะฮะ
นะบิลลี่รบรบรบ
อืม
มันพลังจริงๆ
พลัง
เพราะฉะนั้นพ็อปเนี่ยเขาร้องด้วยพลัง
อืม
อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเลยทีเดียว
ครับ คือให้แบบกระทบ กับเราเลยแหละได้ยินปุ๊บปุ้งโอ้โฮอย่างงี้
คือขึ้นมานุ่มนวล
อืม
นะครับแต่พอมาถึงบิลลี่ปั๊บปั้งรบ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 เลยนะครับแล้วพอยากเข็นเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
ประโยคคำว่ายากเข็นของนรินทร์เนี่ย
อืม
มันให้รู้เลยว่าคนไทยเราเนี่ยมีพลังยากแค่ไหนเราก็สู้ยากเข็น
อ
เนี่ยโอ้โหอือกมา
ม ครับ
มันน่าดีใจจริงๆนะครับ
อืมๆๆครับ
ทีนี้พอมาถึงสุดท้าย เปียโนของธีรนัยณหนองคายที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะครับ
อืม ครับ
แสดงถึงความอบอุ่น
อ
เห็นไหมื
ม
แม่ลูกอะโอ้โหเขาเล่นดีกันทั้งคู่นะ
ครับ ใช่ๆ
สินใจก็เล่นเป็นแม่ที่อบอุ่นมาก
ใช่
และเสียงธีรนัยก็ทำให้เรารู้สึกว่าซาบซึ้ง
มันไปด้วยกันหมดนะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
มันแสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุขเห็นไหมคะ
ครับ อือฮึ
คือเด็กเนี่ยไปในที่ต่างๆนานาซึ่งเป็นความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทย
ครับ
นะคะ
อืม
แม่ก็ไปตักบาตรไปอะไรต่างๆนานา
อือฮึ
แล้วลูกกับแม่เจอกัน
อืม
อบอุ่นมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใน4เวอร์ชันเนี่ยเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเปล่าๆปรีๆนะ
อืมเขามีความหมายมีทิศมีทางในการนำเสนอด้วยให้เข้าใจอย่างงี้
ใช่ อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็คืออันแรกเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองไอ้ความเจริญรุ่งเรืองของไทย
อืม อืม ครับ
ที่ไม่ลืมรากเหง้า
อืม
อันที่สองคือประเทศไทยนั้นเป็นเมืองแห่งความสนุกสนาน
อือฮึ สนุกสนานครับ
อันที่สามประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพลัง
อืม
และอันที่สี่ประเทศไทยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยความรักระหว่างคนในครอบครัว
อืม อืม
เห็นยัง
เอ๊แล้วทุกวันนี้เนี่ยเรา มาทะเลาะเบาะแว้งกันทำไมเนาะอาจารย์เนาะ
ก็พอสำเภามันหายไป
อืม
มันเขาอาจจะใช้คำพอสำเภาว่าอะไรรู้ไหม
อ๋อ อะไรครับ
เพศ สระเอพอสำเภาทอทหารที่แปลว่าแตกแยก
เพศ ททหาร อ๋อ
เอ๊ะสมัยที่กัปปี้เรียนยังได้เรียนอยู่ไหมสามัคคีเพศคำฉันน่ะ
สามัคคีใช่เหมือนจะช่วงมัธยมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้สนใจเรียน <laughs>
อ่ะ ก็คือเมืองเนี่ยตีไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืม
เลยส่งวัสกรพราหมณ์มา
ครับ
แล้วมาทำให้พี่น้องแตกแยกกันจะได้ตีได้จึงชื่อว่าสามัคคีเพศคำฉัน
อืม อา
บงเนื้อก็เนื้อเต้นพิสเส้นสรีรัวทั่วร่างและทั้งตัวก็ริกระวัวไหวเนี่ยนะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้น พอสำเภาที่ควรจะเป็นคำว่าภูมิใจ
อืม อืม
ถูกกลายเป็นพอสำเภาที่แปลว่าเป็นคำว่าเพศ
อ๋อ
อย่างเช่นประเภทก็คือแยกชนิดใช่ไหม
แยกชนิดอาใช่
มันแตกออกไปเป็นชนิดนั้นชนิดนี้
อืม อือฮึ
งั้นสามัคคีเพศก็คือความสามัคคีถูกแตก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเอาคำว่าภูมิใจหายไปเอาคำว่าเพศมาใส่แทน
อืม อืม
นะ
นะครับเราต้อง
อย่างเช่นพวกจิตเพศก็เป็นคนเป็นโรคจิตไง
อ๋อใช่
ใช่ไหม
อืมๆๆ
งั้นคำว่าเพศเนี่ยคือแตกแยก
อืมสระเอพอสำเภาทอทหาร
เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนตัวโตๆนะคะ
นะครับ ภูมิใจ
ว่าเพศคือภูมิใจ
อืมพอสำเภาคือภูมิใจ
พอสำหรับคือภูมิใจไม่ใช่เพศนะคะ
ครับ อืมนะครับ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นสามัคคีเพศ ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปต่อกันที่มอม้าครับมองโลกกว้าง
อ่าฮะ
เราต้องมองโลกด้านกว้างๆบ้างอย่ามองแต่ตัวเองอย่างงี้
เขาเรียกว่า global mindset ด้วยนะมองโลกกว้างเอาสองแง่นะ
Global Mindset ครับ
แง่หนึ่งถ้าในแง่พื้นที่
ครับ
ถ้าในแง่พื้นที่ก็แปลว่า อย่าอยู่ในกะลา
อา
นะคะ
ครับ
มองออกไปนอกกะลา
อืม
นะคะตอนนี้สิ่งที่เราต้องรับรู้คือ
ครับ
ความหลากหลายของ วัฒนธรรมนะครับ cultural diversity
อืม ครับ
เราต้องเข้าใจแขกเป็นยังไงจีนเป็นยังไงญี่ปุ่นเป็นยังไงฝรั่งมังค่าเป็นยังไง
อืม ครับ
นะนั่นคือเราเป็นคนที่มี global mindset
อืม
มีสำนึกของโลกกว้าง
ครับ
แต่คำว่า ไอ้มองกว้างอีกอันหนึ่งก็หมายความว่าเราอย่าเอาตัวเราเป็นศูนย์กลาง
อ
นะคะเราต้องรู้จักที่จะ
ืม ครับ
มองอะไรจากมุมของคนอื่นบ้างนะคะ
อืม
ที่ฝรั่งเขาบอกว่า put yourself in other people's shoes
อืม
เอาตัวเองไปอยู่ในรองเท้าของคนอื่นนะคะ
เออๆๆๆ
คือเราต้องไปเรียนรู้จุดยืนของคนอื่นนะครับ
อ๋อครับ
เวลาใครก็ตามที่เขาทำอะไรแตกต่างจากเราอย่าเพิ่งตำหนิเขา
ครับ อืม
แต่ต้องศึกษาให้เข้าใจว่าทำไมเขาจึงคิดเช่นนั้น
เขาทำ อ
ทำไมืเขาจึงไม่คิดเหมือนเรา
ม ครับ
แต่สิ่งที่เราจะใจกว้างคือต้องอย่ามองว่าเราเป็นศูนย์กลางระบบสุริยะจักรวาลที่ทุกคนจะต้องโคจรรอบเรา
เออๆ
ขณะนี้บ้านเมืองเราเนี่ยมีปัญหาก็คือว่ามีคนบางกลุ่มบางพวก
ครับ
คิดว่าตัวเองคือศูนย์กลางระบบสุริยะจักรวาลที่ทุกคนจะต้องคิดเหมือนฉันทำเหมือนฉันทำอย่างที่ฉันต้องการ
อืม <clears throat> ครับ อืมทำเหมือนฉัน อ๋ออย่างงี้นี่เองนะครับคิดได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเรื่องราวสาระยังคงมีอีกให้กับคุณผู้ชมในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ช่วงสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนนะฮะพอสำเภานั่นก็คือภูมิใจนะครับแล้วก็มอมานั่นคือมองโลกให้กว้างครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราทำตามขงจื้อขงจื้อจะบอกว่าให้เราภูมิใจในตัวเราภูมิใจในถิ่นกำเนิดเราและภูมิใจในอาชีพเรา
อืม ครับ
เพราะขงจื้อจะพูดว่า
อ๋อครับ
ดูถูกตัวเองหนึ่ง
อืม
ดูถูกถิ่นกำเนิดหนึ่ง
อืม
ดูถูกอาชีพหนึ่ง
ครับ
จะไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง
อืม
งั้นเราอย่าดูถูกตัวเอง
ครับ
อย่าดูถูกถิ่นกำเนิดซึ่งถิ่นกำเนิดถ้ามองกว้างคือประเทศไทย
ใช่
แต่ถ้ามองแคบก็คือเป็นคนประจวบใช่ไหมเป็นคนจังหวัดตากใช่ไหม
อืม
เราต้องภูมิใจ ไม่ใช่พอคนถามว่า เป็นคนที่ไหนอ๋อผมคนกรุงเทพโอเคกรุงเทพรู้แล้ว
อืม
ทำไมจะบอกความจริงไม่ได้เหรอใช่ไหม
ก็ให้มันชัดไปเลยว่าเราต้องภูมิใจนะครับอืม
บางคนเนี่ยนะหลอกว่าตัวเองเป็นคนกรุงเทพ
อืม
บางทีเสียงไม่ทองแดงแล้วนะ
ครับ
แต่ใช้คำเรารู้เลย
อ๋อใช่
เราใช้คำรู้เลย
อืม
นะ
อืม
อ่ะ ก๊อปปี้ลองอ่านดูหน่อยซิว่าส่วนผสมเป็นไงบ้าง แล้วก๊อปปี้ก็จะตอบอ่านไม่ออกไฟมันไม่แจ้งรู้แล้วไม่ใช่กรุงเทพหรอก
ใช่
กรุงเทพเขาสว่าง
ตัวมันฮิตเดียวล่ะ
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป แงะมาหน่อยไม่แงะ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่กรุงเทพ
อ๋อเข้าใจแล้ว
โอเค
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องภูมิใจ
ค่ะ
ในความเป็นตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญที่สุดภูมิใจในความเป็นไทยด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับกับรายการ Social so Zap นะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆเย็นวันพฤหัสบดีกับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและอาจารย์เสรีวงศ์บรรทาวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ